สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนเอ่ย หนาวหนาวลมจะแม่นโพดโพดพี่น้อง อุกใจได้น้ำลมนี่ขับรถก็ลำบาก
เนี่ย
ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านบ่าวอาจพี่น้องหาเอากับข้าวที่พี่ต้อมเพิ่นอุดหนุนเนาะมาให้
ใช่ เอา
คุณยายเนาะ ของ บ่าวอาจ
มี
อาดดี อาดดี เอ้า หรือว่านางออกไปหาเต้ตุยหรอบ่
น้องไปส่งของ ยาย
มีไผอยู่บ่นอ ฮัลโหล
นั่นไง <laughs> ยายไปทางไหน
บ่าวอาจเด้
อ๋อไปส่งเครื่องอยู่บ้านติ้ว ยายกับบอยู่ เอาไข่พะโล้มาให้ยาย คือมีพี่ เอฟ ซี เพิ่น ซื้อให้สำหรับคุณยายขอบคุณกัน
ใส่หลายๆเด้อ ไข่พะโล้หลายอย่าง
ไข่พะโล้
ไข่เหลือง
เออ เพราะว่าเพิ่น
กะมันเจ้ากะ
คุณนุนยายนี้ในเฮือนนั่นแหละเอื้อยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวขาย
อืม บ่าวอาจเพิ่นไปส่งของพี่น้องบ่เจอบ่าวอาจ
ยายเป็นคุณยายละเมื่อย แม่ละ
อ้าหนาวจังสิเรา
โอ้ยจะเป็นมาลมหนาว
หนาวจังสิเราก็ยังย่างไปได้เนาะไว้เนาะ อืมเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆใดพี่น้องเพิ่นย้าย
ไป
ไป
ขึ้นปักซองมันจะคึก ว่าจะปวดกันได้เดี๋ยวนี้นะ
อืม ใช้ไปเบิ่งเวทีเฮาก่อนเก็บแล้วบ่
เก็บไว้ไงยัง
เก็บเบิดละเวทียังโตยังตั้งแหละพี่น้องเขายังบ่ทันละมาเอา <laughs> คอนวอยน้อย
ที่ห้านกระรอ
หันกะลี
ห้านกระรอ
ไปพี่น้อง มาฮอดบ้าน น้าสาวข่อยล่ะพี่น้อง สิมาซอยงานเพิ่นละมาเฮ็ดของกินของอยากมาเฮ็ดน้ำข้าวโป้งข้าวปุ้นล่ะพี่น้อง
ไม่ใส่หลัง หนาวนั่นนี่ก็ยังสิกินน้ำเย็น
ทางนี้ก็สิซอยเมียงพี่น้องซอยเมียงซอยพงซอยผักนั่นล่ะพี่น้อง
หัวไปเด้อไป
กะลำเบ้าน้ำเบ้าเอื้อพี่น้อง
แต่เช้าฮอดแลง
บ่แม่นะเนี่ยมันซื้อมาเป็นมือ
เคยไว้วัน
เฮ็ดแบบทางนี้ไม่ค่อยเฮ็ดแบบมีความสุขมากมื้อนี้
บอกเคยคิด
เฮ็ดไปนำฟังเพลงไปนำพี่น้องปะไปเบิ่งทางพุ่น
หนาว
ไม่ได้กระปุนจักโล สวัสดีจ้าแม่ครัว
อันนี้ผักกระเดาพี่น้องเพิ่นต้มไว้เพิ่นต้มเพิ่นลวกไว้พี่น้อง ผักกระเดากินกับลาบพี่น้อง บ่าวน้ำก็มา
เจ้าไม่ได้ไปนะ
ส่วนบ่าวเอื้อก็ ขึ้นไปงานศพ พี่สะใภ้เพิ่นพี่น้องบ่าวน้ำเพิ่นบ่ได้ไปนำ ทางนั้นเฮ็ดหยังพิงแดด <laughs> ป่านนี้เพิ่นก็ลงมาแล้วพี่น้องมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เดี๋ยวทำนี้ มันบ่ได้หลาย น้ำเน่า สบายดีไหมนะ น้ำเน่า
<laughs>
แรงหอมเนี่ยมันเลือดลายบาท ลายเนี่ยมาตะไตตะตำ ใส่ตำ มาเตียนใหญ่เลย มาแต่ค่อยดังค่อยดอน น้ำใหญ่เลย
กันพี่น้อง ป้า
ยังเฮ้ยล่ะ
น้ำกบน้ำข้าวปุ้นกบ
เอากบมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บ่
ป๋า
เฮ้ยป่า พี่น้องเพิ่นลงเพิ่นเอาได้หนองนี่ นี่จะตัวยังไง พ่อน้องบอยเป็นคนตึก บ่หนาวบ่อ้าย <laughs> จะบ่หนาวบ่
บ่ข่อยก็หนาวหนังหนาเติบ
<laughs> หนาวคักขนาดพี่น้องปลาเรายังลง
บ่ได้ว่าหนาวข่อยบ่เห็นหนาวในตึกแห่อยู่นี่
เรายังลงเอาปลา <laughs> แม่นบ่ เพิ่นใส่หม้องนำพี่น้องอะเป็นกลางหม้องนำ
ฉันว่าหนาวมันก็หนาวแล้วบ่หนาวนี่
<laughs> โอ้ย มุ่นคักอีหลี แฮดังบักใหญ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นหว่านคักอีหลี
มีแต่ทางนั้นแหละ
มาเบิ่งพี่น้องว่า มันสิเข้าแฮแล้วบ่
ปลาตัวมันต่ำกว่านะเฮ้ยตัวใหญ่อยู่
ป้าเลี้ยงไว้บ่
ในลานตึกมันนั่นนะจนป้อยป่านะว่าที่ตึกเอาอีโลมี่
ป้า มันอยู่แคมนะข่อยว่า ฝุ่นมันอยู่ทางฝั่งก็ไผ่มันมา
ว่าจะเอาบริพวกมีป่านี่มันน่ะจนชักจนป้อย
อืมอันนี้ หมอน้ำข้าวปุ้น
เอาความเห็นอีหลีเหรอเฮ็ดไฟโลดบ่คอยไปเอามาเพิ่มอีกป่านะ
หน่วยเฮ็ดแล้วแหละแหละแล้ว
เฮ็ดแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดแล้วก็บ่ต้องให้ไผจกเนาะเนาะไปเนาะ
อันนี้ ค่ำนี่แหละมันหนาว
เฮ็ดสองหม้อเนาะ
อืม
ได้น่ะหม้อใหญ่ หัวซีนหัวหยัง
เออมันสิง่าย
บ่แม่นว่าง่ายๆเลยนะ
หัวไว้แล้ว
บ่าวน้ำ ข่อยย่านแม่
เจี๊ยบเราฟันธงแล้วมันบ่ลง
<laughs> แม่นบ่
เอาหมอใหญ่มาข้าง
ใส่อ้าย ปลาปลาอย่างปลาคอบ่ ปลาเราได้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง คุณ
ว่าแล้ว
ใส่อ้ายสู้ดูอ้าย ปลา พี่น้อง สมัติตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่คักอีหลี
นี่แหละบักอันเฮ็ดเบ็ดล่า
<laughs> เผาคักได้นี่เบิ่งนี่เฮ้ย ตัวใหญ่อีหลี
มันถ่ายมาแต่เช้ายังบ่จบยังมีเสียงเพลง
มันสิเป็นหยังมันเป็นแดน พี่น้องเอาลงในหนอง
เจ๊เจี๊ยบไปไม่ลงเป็นหมู่แล้วนะ
อืม ไปแม่น่ะสาว สาวลง
จะลงในนั้น
อืม
ป่าสไตล์เบิร์ด
<laughs>
ป่าสไตล์เบิร์ดผู้ดี
มีมีมีเลี้ยงบ่น่ะสาวปลานี่
เลี้ยง
อ๋อ ตัวใหญ่อีหลีปลาคอนั่น ตัวสำแขนโห สำขาหันเดขึ้นมา
อันนั้นมาน้ำบานพลาใหญ่กว่านี้เลย
แม่นบ่
โลจะ
ใหญ่กว่านี้ กินแหละ
โลซี่ขีดตัวอันเจ๊พลาเอา
ตัวมะพร้าวนะสอง
ตัวเฮาเผาโลสองขีด
ใช่มากใช่นะมันไหลลงมา
เศร้าหนา
อืม
เอาลงเซย
อ้าวไอ้ละโอ้
ว้าได้อีกแล้วได้อีก
ป่ายังมาปะโกย
ปลาหยังนั่น
เอาก็เลิกเติบ โอ้ยหนาวได้ห้ามหดไปแล้ว
แม่นว่า
อืม ปลาหยัง
ให้พ่อบ้านน่ะนะลง
ปลา
พ่อบ้านน่ะบ่หนาวดอก
ตัวใหญ่ได้นั่นเราได้อีนั่นนะ
ปลาข้อบ่
ปลาหยังอ้าย
ปลาข้อใบพัน
ปลานวลจันทร์
เอามาทาเป็นเป็นเสา
มาถ่าไผ มาถ่าไผ คุณเราได้ตัวใหญ่ค่ะ ปลานวลจันทร์พี่น้อง ทั้งปลาเลี้ยงทั้งปลาธรรมศาสตร์นั่นแหละพี่น้อง อู้ยตัวใหญ่คัก
เป็นแดนนี่ ถ้าเราบอกกล้าท่าไปโหลด
อันนี้คือเขาเสียวเห็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเป็นคั่วเห็ดน้ำข้าวปุ้น
มา
พอใหญ่พ่อนอะไรปะคอใหญ่ขึ้นมา
เราได้อีกแล้วพุ่นตัวบักใหญ่พุ่น <laughs> เราได้อีกแล้วตัวบักใหญ่พุ่น
ได้ผู้เดียวเอาป่า มันก็เนาะ
น้องบิ๊กมา
มันแม่นทำมันละว่านั่นน่ะ
<laughs> ลูกชายเพิ่นเด้ซะ
ใช่มันลงไปลาดเอาลูกของกับขึ้นมา
อ๋อ
เจ๊ข้างในก็กำลังเตรียมเป็นน้ำกระปุก
น้ำปลาพี่น้องน้ำยาปลา ปลาหมอข้างดำได้นั่นน่ะ
กระตามของมาเข้า มันเคยยากมันก็แล่นเลยเนาะ
<laughs> อันข่อยกับเสียวเนี่ยพี่น้อง นี่
เจ็บแล้วฟันฟันโค้งแล้ว
เสียวนี่อย่ามันลงมาพี่น้อง อืม ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ที่เพิ่นเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่ปลานวลจันทร์ ตัวใหญ่คักเนื้อแน่นๆได้นี่ อ่าน ได้เลือดแล้ว
มันเป็นมันเหลนในอันนี้เนี่ย
ได้เลือดแล้วพี่น้อง
อืมเพราะฉะนั้นตอนห้าขวดห้าต้องพันนกนะ โค้ยเฮ็ดจังได
อันนี้พักที่เบาน้ำก็เบาเอื้อเพิ่นเก็บมานะพี่น้อง ถุงพักเด้อพี่น้อง
แล้วแล้วมันตากแดด
ล้างแล้วหรอบ่น่ะ แข้งข้ออีหลี เฮ้ยคนลูกเฮ้ย ว้าวอีหลี มาขุดเอาข่าพี่น้อง โอ๊ยปวดเหี่ยวแฮงอีหลี
โอ้ ค่าก็ไม่มีแต่ค่าน้อย
ข่าหั้นหลายหลายพู้ เต็มทีบเต็มแดนแต่มันเป็น เราคือบ่ประกาศแบบว่าประกาศให้แบบว่าถามแบบว่าเขามารับซื้อเอาไปขายตลาด ทั้งบ้านข้อยเขามารับเอาเด้อ
โอ้ยนี่เขาขายยอดมันเราก็ได้ขายยามมันเป็นนั่น ยอดละบาท เขาขายนั่นเดี๋ยวนี้
เราขายอยู่บ่ ลำมันก็ลำละบาทเด้อพี่น้องเขาซื้อกัน ลำข่านะ
ลำมันเขาจะเอาไปเฮ็ด พวกอัน โอ้ย มันจะได้เหรอเธอ แม่นมั้ง
มันดินนี่นั่น มันดินดากหั้นนะพี่น้อง ดินดาก ดินแข็ง ขุด
บ่ได้
เบิ่งแล้วสิขุด
เสียมกับมันจะงัดล่ะ เอาหลายๆได้ โอ้ยอีป้าเบ้ยเอ้ยเนาะ มาลักเอาค่านี่หัวเสียมมันอยากหักแล้วไปเอามันนะ
คนมีค่า
โอ้ยค่ะ
บ่ต้องงัดมันเด้อพี่อ้ายจักบ่ต้องงัดกูก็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 ดึงโลด
ก็ข่อยมากงาดเนาะ
เนี่ยค่ะ
อะไร
คืออยากเฮ็ดแต่งหน้าแต่งตาสีชมพูอ่องตอง สุดเกาหลีเว้ย
อันนะ เฮ้ยอันคันเฮ็ดใส่ผู้เฒ่าลงนี่มันสิบ่เจ็บบ่เนาะ
ยัดลงนี่ <laughs> อย่าไปอิจฉานางอีหยัง
เพื่อสิได้อีดินนั่นแข็ง
ใส่ เอาอีกอย่างนี้วะมันบ่มีค่าใหญ่บ่มีแต่ค่าน้อยนี่เถอะ
มันแต่ขาน้อย
ดินแข็ง
เอาไปใส่น้ำกระปุ้น
มันหอมแต่ขาน้อยนะ
หอมอยู่
ก็แต่ว่ามันหอม
ค่าใหญ่มันพอได้หลายไว้
สิมาซื้อน้ำมะพร้าวแล้วเมื่อมือบุญไปใส่น้ำกระปุ่นอยู่บ่
เลิกเป็นเกาะ
จะหาซื้อคุดเอาโลด
โอ้ยสิไปคนลงเลยว่าคือเพิ่นขี่รถใหญ่นี่
เมื่อได้มือบุญนะ
ปุ๊บเขาหา
มันมาลำเรือ บ่ได้กินบ่ได้งานดอกอยู่ในเฮือนนะ
หนุ่มลีโอขุดข่า คนมีข่า
ไป
ทำไมค่า
จะไปขายบ่รับมันอ่ะฮะ
เอาไปขายซะแล้วลำละปะ
ลำละบาท
จะอยากได้หมอมคอยเหือ
บ่พอก็จั่งไปเอาใหม่
นี่ก็มือเตรียมพี่น้องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวป่านะคะ มืออื่นมือตั้ง มันข้างกับใส่บาตรแล้วก็จบจ้า ญาติพี่น้องแถวบ้าน
คนที่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นคือป้านีเด้อพี่น้อง ป้านีเป็นคนทำ
เอาหมองมันคืองาม
หัวมันน้อยพี่น้อง มันบ่ใหญ่คือกัน ทางพุ่นก็ทั้งกินทั้งเฮ็ดฟังเพลงไปนำพี่น้อง แดนไปนำ
คนมาไว้ตับไปใช้รับปีแล้ว
ก็สองหม้อบักใหญ่ล่ะพี่น้อง
ว่าล่างมันกูถือทัวจะ
ละขึ้นนะพี่น้อง เพิ่นยังตึกอยู่ เพิ่นยังบ่ทันละขึ้นอยู่พี่น้อง พ่อน้องบอย ข่อยเบื่อลมพี่น้องลมมันแห้งแห้งแห้งแท้แห้งว่าลมนะ บ่แม่นว่าธรรมดา ลมเป็นตาย้านทั้งหนาวอีกหนาวแบบ เข้ากระดูกกระเดี่ยวพี่น้อง อันงามักงาตาลนี่แหละพี่น้องลงมาใส่ ลมมันแห้งเป็นซอยเห็ด เห็ดลาบพี่น้อง ปลานวลจันทร์นะ ส่วนอันนี้กับเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนะ ปลาตะเพียนตัวนี้น้อย ปลากลางลายเอ้า ปลานิล แซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs> กินตำมะคุงกันพี่น้องเพิ่นกินตำมะคุง
ตำหุงกับเบิร์ดอะไรยังโคกที่สอง
ก่อน
โคกแรกเบิร์ด โคกแรกเบิร์ดอะไรยังโคกสอง
ก็แซ่บพี่น้อง
อุ้ย บางนาวเขากับคือจังหวัดซื้อมา
ตำใส่มะกอก
ตำคกใหญ่
กินบ่
ปล่อยให้ลีโอโซฝีมือ โอ้ยล่มดิ ป้าเครื่องเนียน
ๆโอ้ปลาแดกนี่บ่พอ
จับดีๆเด้อย่านโคกตก
บ่ตกบ่ตก ยังไงก็บ่ลอยดอกโคกนี่
เจ้าหาหยัง หามีดมีดบ่มีเก็บไปเบิดแล้ว
เอาเค็ม เอาเค็มนำบ่
เสียวนัวเลยเสียว
เอาแซ่บเอาแซ่บ เอาทั้งนัวทั้งเค็มทั้งแซ่บเค็มบ่เอา
ใส่เบิดนี่เนาะ
เค็มบ่เอาเอาแต่นัวกับแซ่บ
เป็นตาตกอยู่ในโคกนะ นี่ปลาแดกตัวในกระปุกน่ะปลาแดกกันยังนะ
โอ้ถ้าเอาดีเขายังตับ
แซ่บนัวเค็ม
เอามานะแม่ทอดปลานะมาให้แน่ ป้อนลูกป้อนหลาน กินกิน มามา บ่ทันได้กินเพลนได้นี่
พอแล้วเนาะ พอแล้ว
หัวมันบ่ต้องให้ดอกเล็กน้อย
ตักใส่ใส่
มันมีจานอยู่ดิ
อืม โอเคเนาะพี่น้องก็คือภาพบรรยากาศไปติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเขามารับส้มเด้อพี่น้องขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
สบายดีเด้อ